ฝุ่น PM 2.5 ถ้าเราไม่คิดอะไรมันก็คงเป็นเพียงแค่ฝุ่นธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเราห่วงใยสุขภาพของเรา รักชีวิตของเรา เราต้องใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท พื้นที่ไหนได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ บ้านผมอ้อมใหญ่สามพรานนครปฐมได้รับผลกระทบเต็มๆเลย ต้องบอกว่าช่วงนี้ใช้ชีวิตลำบากหน่อย แต่เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าฝนมาเมื่อไหร่ PM 2.5 จะหมดไปครับ ทุกท่านลองคิดตามผมดูนะครับ โควิดที่อันตรายถึงชีวิต เรายังมองไม่เห็น แต่นี่ฝุ่น PM 2.5 ที่เรามองเห็นกันในทุกๆเช้า จะอันตรายขนาดไหน มันอาจจะไม่ส่งผลกระทบในระยะสั้น แต่มันอาจจะส่งผลกระทบในระยะยาว เราต้องรักและดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดี ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผม ขอบคุณที่สนับสนุนผมครับ